สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะทดลองยาพี่บอกอีกรอบครับพี่น้องจะเดินเก็บงานครับวันนี้พวกคนเน่ากิ่งเน่าพวกที่ว่าเป็นท็อปก็กิ่งครับพี่น้อง จะเดินท่ายาอีกวันนี้ครับ ติดตามเลยครับ นี่ครับพี่น้องยา ต้องใส่ยาตัวนี้ก่อน ก็เอาครับพี่น้อง ก็เอา อันนี้ก็เก็บไว้ใช้อีกครับ ได้อีก จะได้อีกครับ สองครั้ง ใส่กระปุกเก็บไว้ครับพี่น้อง นี่ครับต้องผสม ผสมยาตัวแรกก่อนครับพี่น้องตีให้มันแตก ตียาตัวแรกให้มันแตกก่อน คนคนคนให้มันแตก นี่ครับ คนที่ละอย่างครับพี่น้อง คนยาให้มันแตก นี่ครับ ยาตัวที่สอง ยาตัวที่สองก็ใส่เลยครับพี่น้อง ไม่หมดครับเอาเก็บไว้อีกรอบหลังได้ นี่ครับใส่แล้วก็ผสม คนให้เข้ากันครับพี่น้อง ต้องคนให้เข้ากันนี่ครับ มันเดี๋ยวมันก็ทำปฏิกิริยาครับ มันก็จะ ก็จะตึงเต็มนี่แหละครับนี่มันก็จะบวม แล้วก็ ยาฆ่าแมลงครับ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงใส่ไม่ต้องมากครับพี่น้องใส่ เป็นแค่ยากระใสนี่ครับสักนิด มัน ต้องใช้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องยามันจะทำปฏิกิริยาเลยครับเนี่ยมันทำปฏิกิริยาข้นแล้วครับตอนนี้ ข้นต้องเอาน้ำเพิ่มอีกครับเนี่ยต้องใส่น้ำเพิ่มอีก มันต้องคนยาให้เข้ากันครับพี่น้อง คนยาให้เข้ากัน มีแต่ ยาสามตัวครับ นี่ครับยาสามตัว คนให้มันเข้ากัน นี่ยังคนอยู่ครับพี่น้องคนอยู่ ต้องใส่น้ำเพิ่มอีก นี่ครับ คนให้มันเหลวอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ให้มันเหลวเลย แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องปิดท้าย ใส่ประมาณสัก ร้อยกว่าซีซีครับ ใส่แล้วก็คน นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันต้อง มันก็จะเหลวแล้วครับตอนนี้ พร้อมที่จะไปทำงานแล้วครับตอนนี้ นี่ค่าได้เป็นสิบต้นนะครับนี่ทำเวลาโคน ลงทุนไม่มากครับลงทุนนิดหน่อย ได้แต่ได้งานหลายครับแล้วก็ให้ดีด้วยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมันอาการจะเป็นยังไงครับ กิ่งนี้ต้องตัดออกครับพี่น้อง ถ้าขูด ขูดเลยก็ น่าจะรักษายากครับเพราะมันเป็นกิ่งล่าง มันจะเป็นไงเขาเรียกเขาเรียกเป็นอะไรครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นยังไงครับ เนี่ยกิ่งนี้ต้องตัดออกครับ ตัดออกครับพี่น้อง มันเป็นกิ่งล่างครับ แต่ก็โคนไม่เป็นไรครับก็โคน ก็โคนกิ๊กอยู่ครับพี่น้อง แต่เป็นกระกิ่งครับกิ่งนี้ต้องตัดออก นี่ครับพี่น้องกิ่งนี้ตัดออกเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับกิ่งล่างยังไงก็มีติดด้วย เป็นโรคง่าย ครับ ตัดออกแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปเอายามาทา นี่ครับ พอตัดแล้วก็ ทาเลยครับ ป้องกันเชื้อราไปในตัวเลย นะ มันจะเป็นสีดำนี่นะครับพี่น้องเพราะมีน้ำมันเครื่องส่วนผสมน้ำมันเครื่องด้วย ตัดเราก็จะทาอย่างนี้แหละครับ ปลอดภัยแล้วครับพี่น้อง เสร็จ นี่ครับพี่น้องมันจะเป็นอาการนี้แหละครับนี่ นี่ก็ ถ้าท่าถ้าท่ามันก็หายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันอยู่กิ่งล่าง เพราะมันอยู่กิ่งล่างก็ มันก็โอกาสจะ ติดดอกมันติดอยู่ครับพี่น้องดอกมันติดอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นลูกครับมันชอบร่วงลูกเป็นอะไรนี่ก็เป็นดอกอยู่ครับแต่ก็ต้องเอาออก เพราะกิ่งหลังก็ต้องแก้ไขออกครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง โคน โคนก็ต้องเคลียร์ดูครับว่ามันมีมันเน่าไหม นี่ครับต้องเคลียร์ดูครับว่ามันเน่าไหมนี่ครับ ไม่เน่าครับพี่น้องต้องเคลียร์ เคลียร์ให้รอบเลยครับ เคลียร์ให้รอบ พอรอบเสร็จก็ นี่ครับต้องเคลียร์เป็นที่กันยาไว้ แล้วก็ยามาเทครับพี่น้อง ครับเทเลยครับ มันก็จะ ช้ำไว้เลยตอนนี้ นี่ครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ล็อกไว้แล้วครับล็อกการเน่าไว้แล้ว ป้องกันแล้วครับตอนนี้ ถือว่าเสร็จแล้วครับพี่น้องต้น นี่ครับพี่น้องต้นนี้ก็ ติดไม่หลายแล้วครับมันร่วงหมดครับ นี่ครับก็เหลืออยู่สิบกว่าลูกก็เหลืออยู่เข่งหนึ่งครับตอนนี้ สิบกว่าลูก ก็เหลือลูกเหลือเหลือเหลือแต่เป็ดครับเป็ด เป็ด เป็ดผู้น่ารัก ลูกนี่เบอร์หัวอยู่ครับพี่น้อง เบอร์หัวอยู่ลุง ได้อยู่ครับเข่งหนึ่งแต่มีเป็ดครับปีนี้ทุเรียน หางแย่ครับไม่อยู่เลยครับหางแย่ จะลงมานอนกับโคนหมดเลย หางแย่ไม่รักดีครับพี่น้อง แล้วต้นนี้ก็ต้องแต่งครับ แต่งแหนงออกตอนนี้ได้เวลาแต่งแหนงออกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นแต่งแหนงให้ดูครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แหนงพวกนี้ก็ต้องแต่งออกครับตอนนี้ ตอนนี้ต้องแต่งออกแล้วพี่น้อง ต้องเอาความสวยงามแล้วตอนนี้ แต่งออกให้หมด ลองทำดูพี่น้องว่ามันจะผ่านไม่ผ่าน เพราะปีที่แล้วแต่งแหนงก่อน แต่งแหนงก่อนแต่งลูก แต่ตอนนี้แต่งแหนงพร้อมแต่งลูกครับพี่น้อง ดู นี่ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนครับพี่น้องแต่บดต้องถอดด้วยครับถ้าไม่ถอดต้นทุเรียนมันถลอกปอกเปิกแล้วมันจะหักด้วย นี่ครับ ขึ้นมาแต่งน้องแต่งแล้วก็ได้เท่าไรก็เอาครับพี่น้องทำมาทั้งปีเหนื่อยแต่ว่า ตัวนี้ก็ได้ประมาณ เข่งหนึ่งได้ห้าพันบาทก็ถือว่าโอเคแล้วครับตัวนี้ ก็ถือว่าสอบผ่านแล้วได้ห้าพันบาท ครับ ไม่ไม่ไม่อยากคิดละมากมากไปนั้น คิดเข่งละห้าพันห้าพันครับ คิดง่ายๆคิดตัวเลขกลมๆนี่ครับต้องแต่ง แต่งเน้งออกเงี้ยครับพี่น้อง แต่สวนอื่นของผมก็ไม่รู้ครับแต่สวนหนุมานก็จะทำแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำแบบแปลกๆทำแบบ ทำหาเอาครับ ก็สวนใครสวนมันครับพี่น้อง นี่ครับพอแต่งแล้วมันก็จะอย่างนี้แหละ นี่ครับผ่านแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เหลือแต่บนยอดครับ เหลือบนยอดเหลือลายหนึ่งสองสามสี่เหลือสองเข่งครับตอนนี้สรุปเรามีสองเข่งพอแต่งออกเราครับ ไงก็ได้ครับสองเข่งเข่งละห้าพันครับคุ้มอยู่ครับพี่น้อง ถ้ามันไม่ล่วงหลายก็นี่ก็จะได้หลายอยู่ครับตอนนี้ แต่ต้นนี้เอาไว้ไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบลูกครับพี่น้อง เอาไว้ก็ยังมาก็ไม่เกินห้าสิบลูก แต่นี่ก็ได้สองเข่งก็ตีว่าสามสิบลูกก็โอเคแล้วพี่น้อง ผ่านแล้วครับ นี่ครับ ผ่านครับผ่าน นี่ครับพี่น้อง เนี่ยพอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นคราบติดยังไงครับทำให้ไส้เดือน ไม่ไม่มาอยู่แล้วทำให้พวก หนอนก็ไม่มาอยู่ครับเนี่ยป้องกันไส้เดือนครับป้องกันไส้เดือนในกระโคนทุเรียนหอยก็ไม่มาครับ มันจะเป็นคราบติดอยู่ไงพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าสวนอื่นก็ไม่รู้ครับแต่ในสวนหนุมานก็จะทำแบบนี้แหละคิดว่าถ้าไม่มีศัตรูพืชก็โคนทุเรียนอย่างนี้ก็เงาทุเรียนอย่างนี้ก็ ทุเรียนก็จะสมบูรณ์ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องตอนเนี้ย เป็นเป็นโคนเน่า ดูไปแล้วมันร่วงครับพี่น้อง ดูมันร่วง นี่ครับก็รักษา รักษายาพี่บอกครับหายแล้วครับตอนเนี้ย เนี่ยครับหายแล้ว เป็นอยู่สองครั้งครับ โคนก็ต้องล็อกมันเทยาล็อกโคนไว้อย่างเงี้ยครับพี่น้อง นี่ครับ เราจะหายแล้วครับพี่น้องตรงนี้ ไม่เยิ้มแล้วไม่ล่ามแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับต้องล็อกโคนไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ที่เหลือบนต้นครับเนี่ย เหลือบนต้น ก็พอได้เต็งครับพี่น้อง ที่มันร่วงก็คือมันร่วงพวกไอ้ เป็ดครับ เป็ดเป็ดไม่อยากไปเที่ยวนอกครับ ถ้าลูกไหนไม่อยากไปเที่ยวนอกก็ให้ล้นครับไม่ต้องแต่ง เนี่ยที่เหลือเนี่ยก็โอกาสได้ไปเที่ยวนอกหลายครับพี่น้องเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สองร้อยกว่าลูกครับตอนนี้ นี่ครับ เหลือแต่ก็ต้องแต่งอีกครับพี่น้อง ไม่ยังไม่เสร็จครับ ต้องแต่งอีก เหลือหลายอยู่ครับตัวนี้เหลือร้อยกว่า ตอนนี้เอาไว้ประมาณเจ็ดสิบลูกครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เหลือประมาณสองร้อยครับ แต่มันก็ป่วยอยู่ครับพี่น้องก็ป่วยอยู่แต่ก็ รักษาหายแล้วครับพี่น้องเนี่ยครับดูมันสลัด สลัดออก มีแต่เป็ดเลยครับที่สลัดออกครับ ยังไม่ได้แต่งเลยครับมันสลัดเองครับพี่น้อง เต็มเลย นี่ก็เพิ่งทายาไป ล็อก เอายาล็อกโคนไว้ไม่ให้โคนเน่าครับ เนี่ยมีแต่ผลงานน้ำมันเครื่องครับผสมกับฟอสอีทิว ผสมยา เอาน้ำมันเครื่องตบถ่ายครับป้องกันมอดป้องกันเชื้อราครับ น้ำมันเครื่องไม่ไม่ใช่ยาครับแต่ว่ามีสารป้องกันมอดป้องกันเชื้อราอย่างเดียวครับ นี่ครับพี่น้องต้นนี้ก็ป่วยครับพี่น้องเป็นรอบโคนเลยครับนี่ตอนนี้ก็รักษา รักษาก็เทยาลาดโคนไว้ นี่ครับ ดูว่าจะรอดไม่รอดครับพี่น้อง รอบโคนเลยครับ แต่ก็ล่วงหลายครับนี่ล่วงหลาย นั้นมาดกด้วยครับต้นนี้ ป่วยแล้วก็ดก นี่ครับต้องขึ้นแต่งออกเลยครับพี่น้องนี่ ต้องขึ้นแต่งออกหลายครับนี่ อันนี้เอาไว้สักห้าลูกก็ยังดีครับไม่จะขึ้นแต่งออกครับพี่น้อง ลูกครับ หลายอยู่ แต่จะกินรอดไม่รอดดูอาการมันพี่น้อง ทำทำหาเอาครับพี่น้อง ถ้ารอดก็ถือว่ากำไรครับถ้าไม่รอดก็ถือว่าเสมอตัวเพราะมันป่วยรอบต้นเลยรอบโคนเลย เราจะขึ้นแต่งข้างบนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้องขึ้นแต่งครับ ต้องขึ้นแต่งลูก ช่วยมันครับแต่ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด ก็ต้องดูครับพี่น้อง มันก็ต้องเกะ ต้นนี้ สาหัส สาหัสก็จะทดลองดูพี่น้องว่า ยังไง ต้องแต่งช่วย เนี่ยหนอน นี่ครับหนอนเอาไม่ได้ ลูกงามอยู่แต่หนอน หมวกไม่ลด นี่อันนี้ก็ไว้สาม นี่จะจะแต่งจริงแล้วครับพี่น้อง แต่งจริงแล้วตอนนี้ นี่ครับ เหลือหลายอยู่ครับตอนนี้ได้ห้าลูกก็ถือว่ารู้แล้วครับพี่น้อง หมวกติดไม่ได้ขึ้นมาแกะหมวกสักที ต้องแต่งแล้วตรงนี้ หมวกติดหลายครับแต่ต้นก็ป่วย นี่แหละครับอาจารย์ ต้นนี้ถือว่าเป็นอาจารย์อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องถ้ารอดก็ถือว่าโอ้ ยาวิเศษยาพีบอกวิเศษ ครับพี่น้อง ขึ้นดูหมวกทั้งหมวกทั้งนอนครับต้นนี้ ทั้งหมวกทั้งนอนปีที่แล้วต้นนี้ได้ ลูกเดียวครับแต่ปีนี้หลายลูกอยู่แต่ว่าต้นป่วยโอ้นอนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นอนมหาศาลเลย ทั้งป่วยทั้งเป็นหนอนเนี่ยฉีดยาไม่ถึงก็อย่างนี้แหละพี่น้อง ฉีดยาไม่ถึง ดูแลดูแลไม่ทั่วถึงด้วย ถ้าแต่ทำมันป่วยมันป่วยว่าคิดแต่ว่ามันจะไม่รอดก็เลยไม่ดูอะไรมาก นี่ครับก็ต้องแต่ง อันไหนเกะกะก็เอาออกว้ายออกไปลูกนึง ครับคลิปนี้ขอไปคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย